โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับ ALOHA REVIEW นะครับวันนี้ผมก็มีสินค้าที่จะมารีวิวอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือคีย์บอร์ดจากทาง Tsunami นะครับผมที่ส่งมาให้ผมได้รีวิวนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้คือรุ่น Mk หกสิบแปด Pro นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ทำมาราคาถูกกว่า Mk หกสิบแปด Max นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆเนี่ยมากมายนะครับแต่ก่อนจะรับชมสินค้าเนี่ยผมมีข่าวสารจากทาง Tsunami เนี่ยมาแนะนำทุกคนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันที่ สิบห้า มกราคมวันเดียวเท่านั้นนะครับใน Tsunami Flexi Combo นะครับซื้อ สอง ลด สามเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สาม ลด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อ สี่ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถกดติดตามร้านค้า Tsunami ใน LAZADA ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมหรือจะติดตาม Tsunami Facebook Fanpage ก็ได้ที่ลิงก์ด้านล่างทาง YouTube Channel ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเคนะครับและนั่นก็เป็นโปรโมชั่นที่ทาง Tsunami เนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ Tsunami Mk หกสิบแปด Pro เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลที่ทางกล่องเนี่ยเขาเขียนมาให้ก่อนนะครับว่าตัว Mk หกสิบแปด Pro รุ่นนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ โมเดลนะครับผมก็จะเป็นของ Outemu Mk หกสิบแปด Pro นะครับผมแล้วก็สี Panel Color เนี่ยก็คือสีที่ผมได้มาก็จะเป็นสี Cement Grey นะครับหรือว่าสีเทา แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับส่วน Key Mechanical เนี่ยก็จะเป็นของ Outemu Mechanical Switch นะครับผมมีทั้ง Blue Red และก็ Brown นะครับผม แล้วก็ตัว Key Number เนี่ยมีถึง หกสิบแปด ตัวนะครับหรือว่า หกสิบแปด ปุ่มนั่นเองแล้วก็อายุการใช้งานของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ใช้ได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งเลยนะครับใครที่มีเวลาว่างเยอะๆก็ลองนั่งกดดูนะครับว่ามันถึง ห้าสิบ ล้านจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับตัวเข้ากับคีย์บอร์ดนะครับส่วนตัวที่ output ออกไปเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ความยาวของสายการเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมแล้วก็รองรับระบบ Windows Vista Mac Linux แล้วก็ Android นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง Unbox ตัว Mk หกสิบแปด Pro จาก Tsunami กันนะครับผม และนี่ก็เป็นด้านในของกล่องคีย์บอร์ดนะครับก็จะมี Operation Manual มาให้นะครับ นี่นะครับจะมีทั้งภาษาไทยนะครับ ภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับใครที่อยากรู้คีย์ลัดต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูใน Operation Manual ได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็จะเป็น Accessory Pack นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีพวกตัวดึง Keycap ตัวดึงสวิตช์นะครับแล้วก็รวมไปถึงสวิตช์ที่แถมมาให้ด้วยก็จะเป็นสวิตช์ Blue Switch กับ Brown Switch นะครับผม อันนี้คือตัวดึง Keycap นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเอาไว้ดึงสวิตช์นะครับ นี่นะครับเผื่อสวิตช์มีปัญหาเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่าคีย์บอร์ดแบบ Mechanical เนี่ยมันมีข้อดีเยอะกว่าคีย์บอร์ดรุ่นเก่าๆอย่างพวก Rubber Dome นะครับผม เพราะว่าเวลา Rubber Dome พังเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะซ่อมคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในตระกูลของ Mechanical เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามปุ่มนั้นๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นของที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวคีย์บอร์ด Mk หกสิบแปด Pro กันดีกว่านะครับ ผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่ก็เป็นดีไซน์ที่เขาออกแบบมานะครับผม เป็นตัวคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถถอดเปลี่ยนปุ่มได้ทุกปุ่มเลยนะครับ เวลาปุ่มมีปัญหาแล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกปุ่มเลยนะฮะ ลองฟังเสียงดูทุกคน การเชื่อมต่อก็จะเป็น Type C นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ Tsunami Mk หกสิบแปด Pro เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้ทาง Tsunami จะมีโปรโมชั่นในวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับผม ใครสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Tsunami นะครับ หรือว่าติดตามข่าวสารทาง YouTube Channel TsunamiThailand นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสายที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับ จะเป็น Type C นะครับ อันนี้เสียบเข้ากับคีย์บอร์ดเรานะครับ ส่วนนี้เสียบเข้ากับ พี ซี จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันดูเลยนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ดูไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมครับผม นี่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว Red Switch เนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ทุกคน อ่า วิธีการเปลี่ยนไฟก็เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไฟที่จะแสดงผลเนี่ยก็ให้ใช้ปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ หรือว่าปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปกดที่ปุ่มคอคนนะครับ มันจะเขียนอยู่ว่า Effect นะครับ กดแบบนี้เลยนะฮะ นี่ Effect ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่เป็น เอฟเฟกต์ ที่แบบเวลาพิมพ์แล้วมันก็กระจายออก เปลี่ยนไปอีก อันนี้ไฟค้างนะครับ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็เช่นกันนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มฟังก์ชัน แล้วกดปุ่ม อี เอส ซี ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ ทุกคนดูที่หน้าจอนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครมีปัญหาแบบ เอ่อ รู้สึกว่าการกดปุ่มฟังก์ชันเนี่ยมันลำบากเหลือเกินนะครับ ก็มีตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือ driver นั่นเองนะครับ ที่ทาง Tsunami เนี่ยได้ทำขึ้นมานะครับ เป็น driver ของ เอ็ม เค หกสิบแปด Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับผม หลังจากที่ดาวน์โหลด driver เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาของตัว driver ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเขียนว่า เอ็ม เค หกสิบแปด Pro นะครับ จากนั้นแล้วก็กดดับเบิลคลิกเพื่อทำการ run driver นะครับ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ตอนนี้คือ อ่า เอฟเฟกต์ไฟของเราเนี่ยอยู่ในโหมด Star นะครับ ไฟมันก็จะกระจายแบบนี้เป็นเหมือนแบบกลุ่มดาวยุบยิบยุบยับนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อการตั้งค่าหน่อยนะครับ ว่ามีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าแสงนะครับ ก็มีฟังก์ชันไฟต่างๆนะครับผมนี่ เวลาเรากดเปลี่ยนที่ตัว driver เนี่ย ตัวคีย์บอร์ดเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบ star ดูนะครับ เห็นไหมนี่ แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ ว่าจะให้เป็นสีอะไรนะครับ สมมติว่าเราชอบสีเหลืองนะครับ มันก็จะโชว์แต่สีเหลืองนะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ทุกสีเลยเนี่ย ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ อ่า หรือใครที่ชอบ เอ่อ หรือว่ารู้ค่าสีอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใส่ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่จะมีช่อง R G B นะครับ แล้วก็ใส่ค่าสีไปได้เลยนะครับผม สามารถปรับความสว่างของสีได้ด้วยนะครับ ผ่านตัว driver อ่า ความสว่างของแสง เออ ความสว่างของสีอะไรล่ะ ความสว่างของแสงนะครับ แล้วก็ความเร็วในการแสดงผลนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบช้าๆ หรือว่ารวดเร็ว ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของการตั้งค่าของแสงนะครับผม ส่วนการตั้งค่าปุ่มเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับ สมมติว่าผมอยากให้ปุ่มปุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นปุ่มฟังก์ชันสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างตัวตัว L เนี่ยนะครับ อยากให้เป็นปุ่มเอาไว้ใช้สำหรับการเซฟนะครับผม ก็เลือกการตั้งค่าได้นะครับ มันจะมีหลากหลายฟังก์ชันนะครับ มีฟังก์ชันเริ่มต้น ปุ่มเมาส์ ปุ่มคีย์บอร์ดมาตรฐาน มัลติมีเดีย ฟังก์ชันระบบ ฟังก์ชันมาโคร แล้วก็ Key Office นะครับ เดี๋ยวลองมาดู Key Office ดูนะครับ นี่มันก็จะมีทั้งการเปิด การเปิดนี่คือการเปิดพวกเปิดแท็บ อ่า เปิดงานใหม่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็แก้บันทึกคัดลอกตัดอะไรพวกนี้ก็ลองใส่ดูนะครับ ผมก็ลองใส่เป็นบันทึกละกันนี่ เวลาเราเข้าไปทำงานพวก Word พวกอะไรพวกนี้ หรือว่าโปรแกรมตัดต่ออะไรพวกนี้ลองเอ่อกดตัว L ดูมันก็จะบันทึกให้นะครับผม อันนี้คือการตั้งค่าของปุ่มนะครับ ส่วนการจัดการมาโครนะครับ ก็จะมีเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการมาโครของ การกด พวกเมาส์ต่างๆนะครับผมแล้วก็การตั้งค่าอื่นก็จะมีล็อกปุ่ม Windows ไว้นะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอไปกดปุ่ม Windows โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับทำให้การเล่นเกมหรือว่าการทำอะไรของเราเนี่ยถูกขัดจังหวะนะครับผมเราก็สามารถที่จะล็อกปุ่ม Windows ได้นะครับอันนี้คือผมยังไม่กดล็อกปุ่ม Windows นะทุกคนนี่เวลากดปุ่ม Windows เนี่ยมันก็จะขึ้นอ่า Windows ขึ้นมานะครับถ้าเรากดล็อกปุ่ม Windows แล้วเนี่ย อ่านี่ ผมกดอยู่นะเห็นปะ อ่าเขาก็มีการตั้งค่าอันนี้มาให้ด้วยนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ Driver นะครับใครที่อยากจะทดลองหรือว่าเปลี่ยน การทำงานฟังก์ชันต่างๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลด driver อันนี้มาลองเล่นดูได้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Mk หกสิบแปด Pro นะครับจากทาง Tsunami นะครับซึ่งราคาถูกกว่า Mk หกสิบแปด Max นะครับผม รวมถึงนะครับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใน description ของผมได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับราคาไม่ถึงพันนะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวของ Mk หกสิบแปด Pro นะครับที่ทาง Tsunami ได้ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Tsunami มากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันที่สิบห้านี้นะครับผมทาง Tsunami ก็จัดโปรโมชั่นฉลองตรุษจีนนะครับสามารถไปติดตามรับชมข่าวสารหรือว่าติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Tsunami นะครับหรือจะกด ติดตามทาง YouTube Channel ก็ได้นะครับทาง TsunamiThailand นะครับผมแล้วถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ Tsunami Mk หกสิบแปด Pro นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ใน description ที่ผมจะลงให้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับขอบคุณครับ